ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คิงโคมั่นใจเมาส์จะช่วยยกระดับผี แอนดี้โคเชื่อว่าการเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์จะเป็นผลดีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหวังว่ามิดฟิลด์รายนี้จะมีส่วนช่วยพาปีศาจแดงกลับมาพังงาดอีกครั้ง เมาท์กลายเป็นการเซ็นสัญญารายแรกของแมนยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้หลังย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าตัวรวม หกสิบ ล้านปอนด์ กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีลงฝึกซ้อมกับสโมสรใหม่แล้วเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสู้ศึกฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นโดยทีมของเอริก เทน ฮากจะพบกับวูฟแทมตันวันเดอเรอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ เมื่อถูกถามเกี่ยวกับการย้ายเข้ามาของเมาส์หลังจากมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้วโคหวังว่ากองกลางรายนี้จะสร้างอิมแพคให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและช่วยให้สโมสรเก่าของเขากลับร่องกลับรอยได้อีกครั้ง แน่นอนว่านี่เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมผมคิดว่าทุกอย่างมันออกมาดีสำหรับเขานะโคกล่าวกับสกายสปอร์ต ฤดูกาลที่แล้วเขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับเชลซีเขาไม่ได้ลงเล่นมากเท่าที่ต้องการผมหวังว่าเขาจะ enjoy เมื่อย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยกระดับทีมขึ้นไปอีกขั้นอย่างที่พวกเขาต้องการจะเป็น เผยแม็กไกวร์ซ้อมหนักให้คาวันโยช่วยติวด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมุ่งมั่นพิสูจน์ฝีเท้าให้เอริก เทน ฮากได้เห็นการซ้อมอย่างหนักหน่วงพร้อมกับมีริคาโดคาวันโยช่วยแนะนำอีกแรง แม็กไกวร์กลายเป็นสำรองส่วนใหญ่ในฤดูกาลที่แล้วหลังไม่ได้รับความไว้วางใจจากกุนซือเอริก เทน ฮากที่เข้ามาคุมทีมฤดูกาลแรกและเลือกให้ลีซันโดมาร์ติเนสจับคู่กับราฟาเอลวาราน และแม้ลีซันโดบาดเจ็บหนักช่วงท้ายฤดูกาลแม็กไกวร์ก็ยังไม่สามารถทวงตัวจริงคืนได้เพราะเป็นวิกเตอร์ลินเดเลิฟที่ได้โอกาสก่อนทำให้อนาคตในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดของกองหลังทีมชาติอังกฤษไม่สดใสนัก อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าแม็กไกวร์ไม่ได้ยอมแพ้กับสถานการณ์ของตัวเองและได้ฝึกซ้อมอย่างหนักด้วยตัวเองในช่วงปรีซีซั่นเพื่อหวังกลับมาทวงตำแหน่งคืนให้ได้ในฤดูกาลหน้าอดีตแข้งเลสเตอร์ซิตี้ลงซ้อมถึงสามครั้งต่อวันและวางคิวซ้อมตัวต่อตัวกับริคาโดคาวันโยอดีตกองหลังทีมชาติโปรตุเกสที่เคยประสบความสำเร็จทั้งการเล่นให้ปอร์โตเชลซีและเรอัลมาดริด โอซิมเฮนมีสิทธิ์ค้างเติ่งกับนาโปลีหลังไม่มีใครสู้ราคาสุดโหด วิกเตอร์โอซิเมนดาวซัลโวเกาโชเซราซีซั่นล่าสุดมีโอกาสต้องอยู่กับนาโปลีต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งปีเมื่อแม้จะมีทีมยักษ์ใหญ่สนใจดึงตัวไปล่าตะข่ายแต่ต่างก็ติดปัญหาตรงที่ราคาค่าตัวซึ่งนาโปลีตั้งไว้โหดจะจัดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านยูโร ซีซั่นล่าสุดนี้โอซิมเฮนเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่พาให้ทีมของลูชาโน สเปาเลติไปถึงฝั่งฝันครองสกูเดโตโดยที่ดาวยิงไนจีเรียกดไปถึงยี่สิบหกประตูในลีกและรวมสามสิบเอ็ดลูกในทุกรายการ ฟอร์มของโอซิมเฮนเข้าตาบรรดายักษ์ใหญ่หลายรายเช่นในพรีเมียร์ลีกที่มีถึง สี่ถึงห้า สโมสรให้ความสนใจเช่นเดียวกับเรอัลมาดริด ไบเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์กแมง คอริเอเล่เดโลสปอร์ตรายงานล่าสุดว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ติดต่อสอบถามกับทางนาโปลีถึงความเป็นไปได้ที่จะปล่อยโอซิมเฮนออกมาแล้ว กระนั้นแม้คำตอบที่ได้จะเป็นการพร้อมขาย แต่ก็ภายใต้ราคาสุดโหดอย่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งทำให้นิวคาสเซิลต้องถอยออกจากดีลนี้โดยปริยาย ด้วยราคาระดับนี้ทุกทีมที่สนใจโอซิมเฮนต่างก็ไม่พร้อมจ่ายเช่นกัน ทำให้มีโอกาสสูงที่นักเตะจะต้องอยู่เล่นในสตาดิโอเดียโกมาราโดน่าต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งปี ทั้งนี้ด้วยการที่นาโปลีซื้อมาแพงตั้งแต่แรกที่ เจ็ดสิบบวกสิบ ล้านยูโร จากลีลเมื่อปี สองพันยี่สิบ และนักเตะเล่นได้อย่างน่าประทับใจ ทำให้พวกเขาต้องการบวกราคาไปอีกเท่าตัวสำหรับการขายออกในตอนนี้ โรมาโนเผยสาลิกาและผีติดต่อหาดีซาซี่สนดึงคุมหลัง ฟาบิโซโรมาโนรายงานว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างให้ความสนใจในตัวอักเซลดีซาซี่ปราการหลังของ อาร์ เอส โมนาโก ดีซาซี่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจให้กับโมนาโกโดยยิงได้ หก ประตูและแอสซิสต์ สี่ ครั้งจาก สี่สิบเก้า เกมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสยังมีสัญญาในทีมสตาร์ทลุยเดอร์อีก สอง ปี แต่อนาคตของเขายังไม่แน่นอนท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรล่าสุดโรมาโนเปิดเผยว่านิวคาสเซิลและแมนเต็ดต่างสนใจเซ็นสัญญากับดีซาซี่แต่ทั้งสองสโมสรยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเลย โรมาโนเสริมอีกว่านิวคาสเซิลติดต่อหาตัวแทนของนักเตะไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและคาดว่าพวกเขาจะพูดคุยโมนาโกเพื่อหารือเกี่ยวกับการย้ายทีม ขณะเดียวกันการพูดคุยระหว่างแมนเต็ดและตัวแทนของดีซาซี่ดำเนินมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วและมีการระบุด้วยว่าเอริก เทน ฮากอนุมัติให้ปฏิบัติการล่าลายเซ็นของกองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีอีกด้วยแต่ปีศาจแดงยังไม่ได้ติดต่อหาโมนาโกเช่นกัน เชื่อว่าดีซาซี่มีค่าตัวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรและเป็นเป้าหมายต่อไปในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของแมนเต็ดหลังจากพวกเขาพลาดคว้าตัวคิมมินแจซึ่งเตรียมย้ายจากนาโปลีไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิก เบ็ดแฟร์ดันลีกซาอุเต็งได้เดเคอาร่วมทีมล่าสุดเบ็ดแฟร์มีการเปิดอัตราต่อรองจุดหมายต่อไปของเดเคอาว่าจะไปค้าแข้งที่ไหนโดยยกให้ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียเป็นเต็งหนึ่งที่ราคา เก้าต่อสี่ ในขณะที่เต็งสองเป็นสโมสรในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่มีอัตราต่อรองที่ สามต่อหนึ่ง ส่วนลีกในยุโรปที่ถูกยกเป็นสโมสรเต็งเหนือใครก็คือบาเยิร์นมิวนิกที่ปัจจุบันมีการมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ ในขณะที่มานูเอล นอยเออร์ยังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บหนักขาหักโดยมีราคาที่ เก้าต่อสอง ขณะที่ทีมในบ้านเกิดมีบาเลนเซีย สิบห้าต่อสอง และเซบีย่า สิบเจ็ดต่อสอง ที่ราคาไม่หนีกันมากนัก ขณะที่อินเตอร์มิลานก็ถูกจัดอยู่ในลิสต์หากปล่อยโอนาน่าให้แมนเต็ดที่มีอัตราต่อรอง สิบสองต่อหนึ่ง เปิด ห้า ผู้ท้าชิงตำแหน่งกัปตันแมนยูหลังแฮร์รี่แม็กไกวร์เตรียมโดนถอด ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวเตรียมแต่งตั้งกัปตันทีมคนใหม่ก่อนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ โดยเอริก เทน ฮากหมายมั่นที่จะหาคนเข้ามาแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์หลังจากที่หลุดนั่งสำรองเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของเอริก เทน ฮาก โดยกุนซือชาวดัตช์มีความประสงค์จะปล่อยเขาออกไปจากทีมมากกว่า โดยยูไนเต็ดกำลังมองหาเงินมากถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์จากการขายกองหลังรายนี้ รวมไปถึงนักเตะอย่างเฟร็ด สกอต แม็กโทมิเนย์และเจดอน ซานโชในการออกจากสโมสร ก่อนที่ตลาดจะปิดในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ โดยแม็กไกวร์ใช้เวลาส่วนใหญ่ในฤดูกาลที่แล้วบนม้านั่งสำรอง ทำให้เทนฮากต้องการมอบหมายตำแหน่งกัปตันทีมให้กับนักเตะทีมชุดใหญ่อีกครั้ง ทีนี้ลองมาพิจารณา ห้า ทางเลือกสำหรับเทนฮากว่ามีใครบ้างอยู่ในข่าย บรูโน่ แฟร์นันเดส เป็นทางเลือกที่ง่ายและชัดเจนที่สุด บรูโน่สวมปลอกแขนเป็นส่วนใหญ่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ขณะที่แม็กไกวร์นั่งสำรองหรือได้รับบาดเจ็บ และเห็นได้ชัดว่าเขามีส่วนรับผิดชอบอย่างชัดเจน บรูโน่ แฟร์นันเดสลงเล่น ห้าสิบสาม นัดในทุกรายการให้กับยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยออกสตาร์ทได้ทั้งหมดยกเว้นนัดเดียวในพรีเมียร์ลีก และเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเทนฮากอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งเขาเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนเกม และมีความปรารถนาที่จะชนะอยู่เสมอ แต่เครื่องหมายคำถามเดียวนั่นก็คืออารมณ์ของเขา เมื่อเขารู้สึกว่าสิ่งต่างๆไม่ได้อยู่ข้างเขา ราฟาเอล วาราน วารานอยู่กับยูไนเต็ดเป็นเวลา สอง ฤดูกาลหลังจากที่เขาย้ายจากเรอัลมาดริด เขามีประสบการณ์มากมาย โดยเล่นให้ฝรั่งเศส เก้าสิบสาม นัด และใช้เวลา สิบ ปีในเส้นทางแห่งชัยชนะกับเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตามมีข้อสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับสถานะความเป็นผู้นำของเขา อันดับแรก ประวัติอาการบาดเจ็บของเขา วารานไม่ค่อยฟิตเต็มร้อยเป็นเวลานานที่ยูไนเต็ด โดยลงเล่นในพรีเมียร์ลีก ยี่สิบสอง นัด ในฤดูกาลที่แล้ว ตามมาด้วย ยี่สิบ นัดในซีซั่นเปิดตัว ประการที่สอง วารานไม่มีประสบการณ์การเป็นกัปตันทีมมากนัก โดยอูโกโยริสสวมปลอกแขนกับฝรั่งเศส และอีเกกาซิยาส เซคิโอรามอส และคาริมเบนเซม่ากับเรอัลมาดริด ลีซันโด มาร์ติเนส มาร์ติเนสอยู่กับยูไนเต็ดเพียงฤดูกาลเดียว แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่แข่งตัวจริงสำหรับตำแหน่งนี้ เขาเข้าร่วมสโมสรเนื่องจากอิทธิพลของเทนฮาก โดยเคยทำงานภายใต้เขาที่อาแจ็กซ์ และคลายความกังวลทันทีเกี่ยวกับส่วนสูงของเขา แชมป์ฟุตบอลโลกจากอาร์เจนตินาเป็นผู้นำอยู่แล้วในสนาม เขาเป็นคนพูดเก่ง ยินดีที่จะโต้แย้ง ไม่เชื่อถามเมสันเมาท์ดู ลุคชอว์ ไม่กี่ปีที่ผ่านมามีความคิดที่จะให้ชอสวมปลอกแขนของยูไนเต็ดเป็นที่พูดคุยกันมานาน การยืนตำแหน่งแบ็กซ้าย แถมได้รับความไว้วางใจให้ไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ เมื่อมาร์ติเนสเจ็บ ตอนนี้ชอเป็นผู้เล่นที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี และด้วยการลงเล่น สองร้อยหกสิบ นัด ตอนนี้กลายเป็นผู้เล่นประจำที่รับใช้ทีมนานที่สุด นับตั้งแต่ดาบิดเดเคอาอำลาทีม นับตั้งแต่ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันในปี สองพันสิบสี่ มาคัส แรชฟอร์ด แรชฟอร์ดเป็นฮีโร่และเป็นดาวเด่นของทีมอย่างปฏิเสธไม่ได้ นับตั้งแต่ที่คริสเตียโนโรนัลโดจากไปในเดือนธันวาคม เขาได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมทีม และดูเหมือนจะเปลี่ยนมุมด้วยความคิดใหม่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว นักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีมีความสุขกับฤดูกาลที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในปี สองพันยี่สิบส ถึงสองพันยี่สิบสาม ทำประตูได้ สามสิบ ประตูในทุกรายการ เขาเหมาะรับบทบาทเป็นผู้นำทีมหรือไม่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ